สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาอร เกษมจิต ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปคณะศิลปศาสตร์ประยุกต์ ขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าปุ้ยนะคะ ปุ้ยมีความยินดีค่ะ ที่จะมาแชร์เกร็ดเล็กๆน้อยๆในการจัดทำ PowerPoint จาก PowerPoint ธรรมดาธรรมดานะคะ ให้ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วใน PowerPoint นั่นเอง ก็เลยมานำเสนอการทำ PowerPoint สุด Cool ด้วย Morph Transition ค่ะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะก็จะคล้ายๆกับการทำแอนิเมชันย่อมๆ ทำได้ทั้ง 2D และ 3D ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะคะ ปุ้ยได้จัดทำตัวอย่างมาทั้งหมด 3 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างด้วยกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ นี่จะคล้ายๆกับการซูมภาพนะคะ คราวนี้ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ นี่ อันนี้เราใช้เป็นฟังก์ชันของ Morph Transition อย่างเดียวเลยนะคะ จานจะหมุนของมันเองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวหนังสือก็จะ insert เข้ามาเองอัตโนมัติเช่นกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ ในตัวอย่างที่ 3 นี้เราจะใช้เป็น 3D นะคะ นี่นะ นี่นะคะ 3D นะคะ โมเดล 3D เนี่ยเราก็หาได้จาก ใน PowerPoint มีโมเดล 3D อยู่แล้วนะคะ เราสามารถ insert มาจากตรงนั้นได้ หรือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ โอเค เรามาดูดีกว่าค่ะว่า Morph Transition คืออะไร Morph Transition นะคะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์การเปลี่ยนหน้าสไลด์ตัวใหม่นะคะ ซึ่งในเวอร์ชันที่สามารถใช้ตัวนี้ได้ก็ตั้งแต่ 2016 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มันเป็นการเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นนะคะ จากสไลด์หนึ่งไปอีกสไลด์หนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนเป็นการสร้างแอนิเมชันนะคะ ทำได้ทั้ง 2D และ 3D ค่ะ ส่วนเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 2010 นะคะ หรือว่า 2013 ก็จะไม่มีฟังก์ชันตัวนี้อยู่นะ อันนี้เราจะมายกตัวอย่างของ 3D โมเดลนะคะ ว่า 3D โมเดลที่เราดึงมากับ PowerPoint อ่ะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ Insert นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ 3D โมเดลกดเข้าไปนะคะ ก็จะมี 2 อย่างให้เลือกนะคะ ก็คือ This device นะคะ ก็จะเป็นโมเดลที่เราดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตได้แหละ แล้วก็เรียกใช้โมเดลตัวนี้เข้ามาใน PowerPoint ได้เลย ส่วนอันที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น Stock Model 3D นะคะ ก็คือ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ไปที่ insert นะคะ เมื่อกี้ที่เราบอกกัน นะคะ ไปที่โมเดลนะคะ กดตรงนี้นะ โมเดล 3D นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เขาก็จะจัดเรียงเป็นแคตตาล็อกให้นะคะ แล้วก็ลองกดเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง เขาก็จะ list มานะคะ อันนี้เป็นโมเดลที่มีอยู่แล้วนะคะใน PowerPoint จาก Stock Model 3D โมเดลเมื่อกี้ที่เราเปิดให้ดูนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนี่ ที่ดึงมานะคะ ก็ที่ดึงมาเป็นตัวอย่างก็คือมันสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยเห็นไหม นี่ก็เหมือนกันนะคะ หมุนได้หมดเลย นี่ก็หมุนได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราดึงตัวเนี้ย 3D โมเดลของเขาออกมาแล้วอ่ะ เราออกมาใช้ยังไง เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้นะคะ วิธีการทำก็จะ duplicate นะคะ สไลด์ที่เราจะทำนะ ออกมา สไลด์หนึ่ง โอเค คราวนี้เราก็จะมาสไลด์ที่2ที่เรา duplicate ออกมาแล้วนะคะ เราก็ จัดวาง เปลี่ยนการจัดวางของเขานะคะ อันนี้ เปลี่ยนการจัดวางนิดหน่อยลองขยายนิดนึง แล้วก็ส่วนอันนี้ ขยับขึ้นไปข้างบน หมุนนิดหน่อย ขยายนิดนึง เราก็จะมาดู ว่าเราใช้กันยังไงนะคะ ไปที่ transition นะคะ นี่ตัวนี้เลยที่เราใช้กัน ก็คือ กดเข้าไปทีนึง เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นวิว ที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็นว่าที่เราจัดวางกันไปเมื่อกี้ มันจะแสดงอะไรออกมาให้เราดูบ้างนะคะ ลองสิ ย้อนกลับไป เราย้อนกลับไปก่อน นี่เห็นไหมมันขยับได้ smooth กว่าเห็นไหมคะ มันขยับได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นในกรณีที่เราใช้จาก โมเดลของ PowerPoint นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง โมเดลที่เราโหลดจากอินเทอร์เน็ตกันดีกว่าว่ามีจากที่ไหนบ้างนะคะ ปุ้ยก็ได้รวบรวมมา 2 อย่าง 2 เว็บนะคะ ถ้าเป็นเว็บฟรีนะคะ ตัวนี้ Sketchfab นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ ก็ของ Slide Model นะคะ ก็จะมีทั้ง 3D Animation Model แล้วก็ 2D Template Model ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้Sketchfab ก่อน อันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ทั้งเสียเงินแล้วก็ฟรีนะ แล้วก็มีของตัวนี้นะคะ เว็บนี้นะ ก็ถ้าขึ้นอัปเกรดแบบนี้ก็แสดงว่าเสียเงินนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือเสียเงินนะคะ ตัวอัปเกรดนะคะ ดูตัวอย่างของเขาว่าของเขาเป็นลักษณะแบบไหน อย่างนี้นะคะ PowerPoint นะคะ ถ้าเรายิ่งทำให้ดู มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ โอเค แต่ส่วนมากแล้วปุ้ยจะแนะนำนะคะ ก็เป็นของเว็บตัวนี้มากกว่าค่ะ เรามาดู PowerPoint ของเรากันต่อดีกว่านะคะ เว็บเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้แนะนำไปนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ดาวน์โหลดมาก็จะมี โมเดลเป็นแบบนี้นะคะ 360 องศา เราจะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าดาวน์โหลดกันยังไงเดี๋ยวปุ้ยดาวน์โหลดให้ดูไปเลยนะคะ เอาเป็นการ์ตูนดีกว่า การ์ตูน แบบไหนดีแบบนี้เหรอ แบบนี้เสียเงิน แต่ว่าของเขาทำสวยนะคะ นี่แค่เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงข้างหน้าของเขาเฉยๆนะ มันก็จะหมุนเองของเขาอัตโนมัตินะคะ แต่เราต้องหาของฟรีค่ะ ชอบตัวนี้ดูสิหมุนอะไรได้บ้าง หมุนซ้ายหมุนขวาได้กดเข้าไป มาตรงนี้เลยนะ ที่เราไปใช้กับ PowerPoint นะคะ ก็จะเป็นนามสกุล GLB นะคะ กดไปเลย เอาไปไว้ไหนดีนะเดี๋ยวนะไปไว้ไหน เอาไปก่อน บันทึก โอเค ก็จะได้เป็นนามสกุล GLB นะคะ เข้าไปดูกัน อยู่ตรงไหน นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไปใช้ใน PowerPoint ยังไง มาดูกันเลยดีกว่า เราก็เข้าไปที่ Insert นะคะ 3D Model ของเรา แล้วก็ไปที่ This Device เมื่อกี้เราเซฟไปที่ตรงไหน เราก็ไปหาที่ตรงนั้นนะคะ นี่ตัวนี้ แล้วกด insert เลยค่ะ มาแล้วนะคะของเรา นี่หมุนได้ด้วย 360 องศา หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ปุ้ยก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็สวัสดีค่ะ